ครับสวัสดีประชาทานผู้ที่มาในงาน
อันคือที่
มาแล้ว
วันนี้ก็ดีอยู่หูอยู่หน้าตาอยู่บ้านหัวล้านอย่าลืนคองฮีสิบสองของพระเจ้าพากันจื้อจำเอาอย่าไปมั่วเมาหลงพุทธองค์ก็ยังเว่าศาสนาจวนเขาสองพันฝ่าสิลันเมืองสวรรค์สีกลายเป็นปราสาทพญาบ้านสิลักนี้ตลอดทุกเมื่อนี่ผีปลายเฮวเลี้ยวกันเมืองสวรรค์สีกลายเป็นสนามรบได้ครบปีสีมาจอตกปีจอมานียังจักปีละเจ้าว่าตรงกับศาสนาพุทธการอ้างอ้างว่างไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว คือ เอ่อ อัน คือ
ครับคือ
ท่อใดตกฮอดปีกายใจใกล้แล้วไปจอกุลหมุนพ่อปานกังหันปานปวนขวนเดาคนสิไหลมาเขาจอกับกุลคนสิวุนพ่อปันเซนเขาปุ้นคนสิวุนวุนกันศาสนาจ่อจันมั่นสิแมนจริงไหมใกล้ถึงพญาถ้ำภูที่น้ำมาลางสีมาทางแปลวฟ้าหอมาให้คนเบิงเพิ่นสิถือเอาเขิงมาฮอนเอาผู้หูถ้าดูทอนมูเฮาห้าร้อยแปดเก้าขอวังร้อยพรรษาสีมาทำสงครามนอพระถ้ำสีมาคำผ้ากันจำศีลหาภาวนาไว้แน่ด้วยคุณพ่อคุณแม่ตักบาตรและหยาดน้ำค่อยทาพระเมตไตรเดี๋ยวนี้มาหอดไก่พ่อไงพ่อท่านตายพ่อเอ้ย
โอ้ย บ่ฟังหน้าฟังหลัง ครับเออ